สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปลากระพงผัดใบขึ้นฉ่ายกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เราได้ปลากระพงมาหนึ่งตัวเราก็ให้ทางร้านเนี่ยเขาแล่เนื้อออกให้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใบขึ้นฉ่าย ต้นหอม พริกชี้ฟ้าสีแดง แป้งทอดกรอบ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว พริกไทยป่น กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะแล้วไปทอดปลากันก่อนเลยค่ะ แล้วเปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราลดไฟเป็นไฟกลาง แล้วมาเตรียมทอดกันเลยค่ะ แป้งทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ เราจะนำชิ้นปลาค่ะคลุกแป้ง ค่อยๆลงทอดทีละชิ้นค่ะ ปลาเราเริ่มเหลืองแล้วเราจะกลับด้านค่ะ ทีนี้เราก็จะทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลย ตอนนี้ปลาของเราก็สุกเหลืองแล้วนะคะ กรอบแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ก่อนค่ะ ปลาที่เราทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมเหลืองก่อนค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ เต้าเจี้ยววันนี้เราเตรียมไว้หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ เราผัดเต้าเจี้ยวกับกระเทียมให้หอมก่อน เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ นี่ก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมสองช้อน ซีอิ๊วขาว เราใส่ช้อนเดียวก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสชาติกัน รสชาติของปลาผัดใบขึ้นฉ่ายนะคะก็จะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วเพิ่มแล้วนะคะ เพราะเต้าเจี้ยวเรามีรสชาติเค็มอยู่แล้ว รสชาติถูกปากเราแล้วเราเอาปลาที่เราทอดนะคะ ลงไปคลุกเลยค่ะ พร้อมกับใบขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอม พริกชี้ฟ้าสีแดง เราก็ เร่งไฟแรงแล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็โรยพริกไทย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจัดใส่จานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลากระพงผัดใบขึ้นฉ่ายก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ